วันนี้มาซื้อของนะจ๊ะที่ลีโดลีโดของประเทศเยอรมันนะคะเนี่ยของบริษัทเยอรมัน เพราะว่ามันราคามันถูกกว่าของยัมโบ้นิดนึง คือพี่นุ่นชอบผักที่เนี่ย ผักเขาสดดีจ้ะ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะช้อปปิ้งกันวันนี้เอาเอารถเข็นก่อนนะจ๊ะทุกคน In the back.
No, no.
แต่คิดว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายแต่ทุกคนพี่นุ่นก็จะคงไม่ได้อัดวิดีโอนะคะคงไม่คิดว่าเขาคงไม่ให้ถ่าย หรือยังไงไม่รู้ ของเยอะอยู่นะทุกคน ทุกคนนี่ไง ขนมจีนอันเนี้ยอร่อยนะ เส้น แต่พี่นุ่นไม่ไม่ซื้อไปหรอกเพราะว่าตุนไว้เยอะอยู่
Is lekker genoeg.
Ja, มัน lekker.
Heb je hier nog?
Nee, have in house. ก็มีน้ำปลาไหมหาน้ำปลาไม่เจอจ้าทุกคน soya sauce นะจ๊ะ
Heb je geen noedels nodig?
Nee, voor mij niet.
Oh, oké.
ทุกคนขิงโรจิกอันนี้จะแพงหน่อยนะ กี่ยูโรเนี่ยขิงมีมันฝรั่งด้วยนะ Probeer je have aardappeltje in house toch?
You have in de la liggen nog aardappelen.
Ja, ja. นี่พี่นุ่นจะเอาไปอ่อมใส่ไก่นะจ๊ะ อ่อมใส่ไก่ <laughs>
Het is mint.
มิ้น
Het is mint. Munt.
อันนี้เอ่อประมาณหนึ่งกิโลจ้ะขิงมันมีผักหลายอย่างอะจ้ะทุกคน จะซื้ออย่างนี้ไปก็ได้นะไปตั้งไว้ที่บ้าน แล้วก็เด็ดเอาเนาะทุกคนเนาะอย่างนี้ก็ดีนะ เอาไปเด็ดเอา เยอะแยะ อันนี้แครอทนะคะทุกคนแครอทอันนี้เขาล้างให้เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้กินได้เลย อันนี้ Bobby ชอบกิน อันนี้ก็ประมาณ โอ้เนี่ย เฮีย ราคาพอดี แครอทแครอท ของเยอะมาก อันนี้เห็ดนะจ๊ะทุกคน แชมปิญอง หนึ่งยูโร ก็ไม่แพงนะ Bobby วีไอแชมปิญอง
Ja, dat is altijd lekker.
แชมปิญอง อ๋อ อันนี้ขาดไม่ได้ อันนี้ปาปริก้า เราชอบกิน เดี๋ยวเลือกสวยๆก่อน เลือกไม่ไม่มีตำหนิ ดูดีๆนะ ไม่มีตำหนิ อืมนี่สวย เอาพี่นุ่นจะจบวิดีโอแค่นี้นะจ๊ะทุกคน มันจะยาวไปจ้ะ สวัสดีจ้า